ก็คือประมาณเนี้ย
พระพุทธชิตา สัมพัสโส
ครับเปิดให้ผ่าน
คุณพิภา สัมปัตโต นรุตตโม
ไม่เกิน5 วิหรือ10 วิ กระเด็นออกแน่นอนนะครับ ถ้าเราเปิด ครึ่งหนึ่งนะครับ ผมให้นะครับครึ่งหนึ่งที่เปิดทั้งวันทั้งคืนเลยก็ไม่มีปัญหานะครับ จะมีจุดวิเคราะห์อยู่ นี่คือ control กลางเบสเราก็มาดูด้านหลัง ไม่ได้ อยู่ที่ volume ด้านหลังนะครับ
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา
โอเคเนาะถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไปเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแพ็ค ใส่กล่องไปเลยนะ
ถึงกี่วัน
ประมาณวันพุธของขึ้นรถ
เดี๋ยว
วันพฤหัสน่าจะถึง
คุณตองครับ อันนี้ส่งที่ไหนครับ
ส่งที่สปป.ลาวเลยครับ เราข้ามทางมุกดาหารเนาะ
อ๋อครับผม ครับผม อันนี้เป็น FC นะครับมาจาก
เข้าทางมุกดาหารเป็น FC พี่พจน์มานานแล้วนะครับเนี่ย
ไหนครับมาจากไหนครับ จากฝั่ง
สวรรณเขตครับ
อ๋อสวรรณเขตนะครับโอ้โห
คนเขตครับผมติดตามพี่พจน์มานาน
อันนี้คืออ๋อไม่เขาไม่ขนกลับคือเราต้องส่งไปใช่ไหมครับ
ครับผมก็เดี๋ยวก็ฟังเสียงกันที่เนี่ยนะครับ
อ๋อ อ๋อแล้วเสร็จแล้วก็แพ็ค
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปส่งที่ชายแดนแล้วข้ามไปถึงบ้านเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ
อ๋อครับผม ครับผมอันนี้ก็แนะนำสำหรับ พี่น้องฝั่งโน้นนะครับคือสนใจก็
ใช่ครับพี่น้อง สปป.ลาวยังไงก็โทรเข้ามานะครับ
ครับผม
ผมส่งข้ามรถสิบล้อข้ามไปถึงบ้าน
ก็คือสามารถข้ามได้นะครับ
ลูกค้า ใช่ครับใช่
ครับผมโอเคครับ อันนี้ก็ยืนยันจากพี่น้องทางโน้นเลยนะครับ ผมโอเคครับ ขอบคุณนะครับ คุณต๋อง
ครับ
เดี๋ยวค่อยดูโปรดีๆจากคุณต๋องนะครับ ครับผมก็ วันนี้มาดูโปรดีๆจากคุณต๋องนะครับ รู้สึกจะออกลูกมานะครับ ถ้าผมบันทึกเสียงมันแตกๆก็ต้องขออภัยนะครับ คือไมค์ไม่ค่อยโอเค มี FC แนะนำมาก็คือผมไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เสียงมัน อาจจะแตกบ้างนะ โอเคครับคุณตองสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ FC พี่พศทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ครับผม วันนี้รู้สึกมันจะออกลูกหรือเปล่า
วันนี้
<laughs> เห็นคุณตอง
<laughs> ออเดอร์6เราออกลูกมานะครับผม
อ๋อครับผม
ท่านใดถ้างบไม่ถึงหมื่นก็ลั่นได้นะครับผม
อ๋อครับ
ตัวนี้จะได้กลางนะครับ10 นิ้วนะครับเป็นคางหมู
อืม อัน นี้คือย่อขนาดลงมาว่างั้นเถอะอ๋อน่ารักนะครับโอ้มีแบบ
ใช่ย่อขนาดลงมา Speakon นะครับโอเคครับผม
Speakon เรียบร้อยนะครับ
ครับผมเรียบร้อยครับเบสนะครับเบส12นะครับกลาง 10 นิ้วนะครับ
เบ็ด อ๋อเบ็ด
เสียงก็มี ตัวปรับนะครับ EQ มีทั้ง pre นะครับผมบลูทูธได้เลยนะครับ
อ๋อก็คือมี ครับผม ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ คุณต๋อง
ตัวนี้ กลาง10นิ้ว
กลาง10 นิ้วนะครับสองครับผม
2ไมค์นะครับทางหูนะครับ แล้วก็เบส12 นิ้วออเดอร์6นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมใส่ตะแกรงให้ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราเอามาโชว์พลังเสียงนะครับตรงนี้
12 นิ้วออเดอร์6 อ๋อ ครับผมก็คือถ้าจริงๆแล้วต้องมีตะแกรงตัวนี้นะครับ
ครับ ผมให้อีก ตัวนี้ผมให้อีก15ชุดเนาะก่อนสงกรานต์นะครับ
ครับผม ครับผมตัวนี้
9,900 บาทนะครับ
9,900นะครับ
พร้อมเปิด Mixer ตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์นะครับสีเหลืองๆนี่คือเอฟเฟกต์เวลาร้องเพลงนะครับ
อ๋อครับผมก็คือไม่ถึงหมื่นนะ
ใช่ครับไม่ถึงหมื่นนะครับผมแถมไมค์ให้1 ตัวนะครับไมค์สายนะครับ
โอ้โหราคาสุดยอดสุดยอด <laughs> สุดยอดครับคุณตอง
โอเคนะครับ 9,900 บาทใครเร็วใครได้นะครับตัวนี้เสียงสุดยอดครับ
ครับ
ตัวนี้ตัวเดียวนะครับมันเป็น power mix ครับต่อง่ายครับผม ลูกค้าก็มีสาย2สายไปถึงก็เสียบอยู่ด้านหลังมิกเลยนะครับ
ก็คือเสียบเลยนะ
ใช่ไหมครับ เคลื่อนย้ายง่ายนะครับไมค์ใส่ได้เลยผมแถมไมค์สายให้อยู่แล้วเนาะตรงนี้นะครับ
ครับผม
อันนี้เอาใจนะครับก่อนสงกรานต์เนาะ
ก็เรียกว่าราคาประหยัดแล้วกันนะครับคุณตอง <laughs> ครับผม9,900
โอเคครับแค่ 9,900 บาทครับผม
บาท อันนี้ก็เป็นโปรดีๆจากคุณตองนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ก็คือลดลงมาจาก หมื่นกว่าเหลือประมาณ9,000 กว่าครับ
บินมาแล้วนะคะรอบนี้เขาพาพี่น้องไปเที่ยวทางสปปลาวนะคะกระถินขึ้นทินตามคำขอนะคะพิเศษพี่น้อง FC ทางลาวด้วยพี่น้องเด้อผู้ที่เขามารับชมนะคะสำบายดีเด้อพี่น้องลาวทุกผู้ทุกคนนะคะ มากระถินคืนถิ่นนะคะผลงานเพลงเพราะๆนะคะจากทางสปปลาวค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ อันนี้ก็
อาฟอนค่ะพี่น้องค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคนะครับมาเจออีกรุ่นหนึ่งนะครับลูกค้าตัวนี้เป็นพ่อมาเลยนะครับผม
ครับผม <laughs> เมื่อกี้เป็นลูกนะ
ครับผมตัวนี้จะได้กลาง15 2ใบนะครับตัวนี้1,000
อ๋อครับผม
วัตต์นะครับข้างละ1,000 วัตต์
ครับผมครับผมอันนี้ก็
แล้วก็จะได้เบสนะครับ18ออเดอร์6 2,000 วัตต์ของนากาชิเรานะครับ
18 นิ้วนะครับผม
อย่างละใบครับผมแล้วก็
ครับผม
power 1ตัวนะครับนากาชิของเราตัวนี้รุ่น 9500 นะครับตัวนี้ขับเบสได้4ใบสบายๆนะครับ1ตัวนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น
ครับผม
DK นะครับ DK Music ของเรานะครับ
ครับผม
ดัน15 4ใบอีกสบายๆนะครับ
อ๋อครับอันนี้เผื่ออนาคตได้เลยนะ
อนาคต เพิ่มได้เลยครับผมแล้วก็จะมี
อ๋อครับผม
pre cross บลูทูธอีกตัวหนึ่งนะครับ
อ๋อครับผมอันนี้คือครบชุดนะครับตัวนี้
ครบชุดครับตัวนี้อยู่ที่ 26,900 นะครับอันนี้ทางสปป.ลาวก็ที่มาเอามาเช้านะครับสั่งไปแล้ว
26,000 อ๋อครับผมอันนี้คือ FC จากสปปลาวนะ
ให้อีก 10ชุดนะครับ 26,900 นะครับ
ครับผม
ค่าส่งก็อยู่ประมาณ500เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับตรงนี้ใกล้กัน
ครับผมใกล้ๆเดี๋ยวยังไงคุยกันอีกทีนะครับ
ครับผมแล้วก็ชุดต่อไปนะครับ
อันนี้
ตัวนี้นะครับกลาง12เบส15นะครับตัวนี้อยู่ถ้าเอาหัวจรวด 13,500นะครับ
ครับผม
ถ้าเอาตัวปากเป็ดก็อยู่ 12,500ครับลดกันอยู่ที่ 100 ครับอยู่ที่ 1,000 ครับ
อ๋อครับผมอันนี้อ๋ออันนี้ลดลงไปอันนี้คือปากเป็ดนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นหัวจรวดนะครับ
ใช่ครับ อยากได้แรงโหดๆก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับ
อ๋อครับผม
ครับผมมาลองฟังเสียงกัน ตัวนี้ 13,500ครับผม
13,500นะครับตัวนี้
มีไหมคะมีไหม หนูอยากได้คนที่รักจริง หนูไม่อยากโดนทิ้งทิ้งอีกแล้วค่ะ ตอนนี้มีคน
power 2ตัวก็ดัน4x4อะไรครับ
ตัวหน่อย เจ้าของแล้วไม่เอา
เหมือนกันนะครับ 13,500 ตัวนี้นะครับใครชอบ
อันนี้ก็เหมือนกันคือลูกค้าสามารถเปลี่ยนตู้ได้นะครับ
BV นะครับ ใช่ครับเปลี่ยนตู้ได้เลยนะครับเอาแค่ 13,500 เนาะยังไงทักเข้ามารัวๆเลยนะครับ
อ๋อครับ อันนี้ อ๋อ ครับผม
ฝากไว้แค่นี้ก่อนแค่นี้ก็ส่งกันไม่ทันนะครับยังไงฝากด้วยนะครับผมโทรเข้ามาไม่ต้องโอนเงินนะครับ
<laughs> ครับผม ครับผม
ไม่ต้องโอนเงินจ่ายเงินหน้าบ้านเลยนะของผมนะครับ
ครับผม
ยังไงไกลแค่ไหนก็จะพยายามไปให้ถึงนะครับลูกค้า
ครับผม
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยเนาะ
ยัง ครับผมโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณต๋องสวัสดีนะครับอันนี้เป็นโปรดีๆจากคุณต๋องนากาชินะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
จากความ เสียใจโอ้ มันผ่านมาแล้วหลายคนไม่เคยจะสั่นคำคนนินทาอยากมีคนเดียวแล้วจบแบบที่รักจริงที่ต้องจ้องตาคนจริงหนูสดเราก็พร้อมจบให้พี่เลยนะถ้าพี่รักจริงเหมือนกันหนูนี้ก็พร้อมเป็นภรรยา หนูไปส่งหัวดี หนูพูดความจริงนะคะ พี่ออกกับหนูไหมล่ะ พี่มีคะมีไหม
สวัสดีครับ
ปิดเสียงสำหรับคนเข้ามา
สมมติว่าเราซื้อ power มาหนึ่งตัวใช่ไหมครับ เราก็เอามาต่อ เราอยากจะทำอย่างนี้
ตั้งนะโมสามจบ
ข้างละ ข้างละ
ต่อด้วยคาถา
4ใบใช่ไหมเป็น8ใบเนี่ย
บูชา
เราก็เอา power ตัวนี้ตัวแล้วก็ต่อสาย
เรียนชนะจบ
เข้า ต่อสายอย่างเงี้ยออกแล้วก็มาเข้าแบบนี้อีกตัวหนึ่ง เล่น power ได้ตลอดเลยได้สัก10ตัวก็ได้มันจะพ่วงเข้าหากันนะครับ เข้าใจเนาะเห็นไหม
ให้ลูกรวย พ่อนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย น้องแล้วหนึ่งไล่ ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฟักบอนขอให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัพพโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเมสาธุ สาธุ ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเลตพลาที่ขอ